สวัสดีครับผมชาติจริย์รั์นะครับพาีน้องมาดูหนุ่มตีแพ็กค,คู่สองค่าย2เสือ2องะมน2องรถบุดโคจรมาเจอกันโอ้หงสัใสเจอรูปรลาไหลน้องใหญ่มากครับนะโอ้รูน้ำรู้วาตาน้ำใหญ่ใหญ่มากนี่ครับน้ำไหลทะลักมาเลยโอ้ตาน้ำอะเระประมาณ30เซนได้ครับ ้าอานนี่ 200c จัดให้พ <pi> ี <again> ่น้องได้ชมกันครับแฮ็คคูเลยกับ xz ไอคี2 1 5 4อโอ้โอ้ยโอ้ยโ้ยโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้กโอ้ยโอ้ย้โอ้โอ้ี้โ้อ้ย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 โ้ยโอ้้อ้ยโ้ย้อ้อ รองเท้านี่พังไปประมาณ20คู่นะครับผ้าใบเป็นเกงขาดไป10กว่าตัวครับ <c oughs> สรงในไปต้องเว้าพี่น้องข้้ารถเสื้อนี่พังไปไม่รู้กี่สิบตัวครับหมวกก็สิบกว่าใบเพระาะว่าต้องวีน้ำว่ยโผลน,น้องได้ชมกันเอา้าถือว่ามวยถูกคู่เหมือนกันครับ อาจจะ X ซีมต้องต่อน้ำหนักให้แล้วซาลี่ต่อให้เองอ่า20ดันกับ20เบียดตันครึ่งนะกัเบเบียดเบียดกันนะครับซีนี้น่าใหญ่กว่าแต่สาลี่ก็ธรรมดาไปเน,นันมีกระจายครับ คลองอะลอกลึกเต็มน้องเลยดูน้ำด้วยครับตรงนี้บอูอเลย172 x เ g อ็กซี่าอง้าสิไชนชอบนี่นึงศพนี่นึงศพนี่ เปลียดเยดกันนะครับเปลียดเยดกันสำหรับ2รุ่นนี้เป็นแบบไรไปเอาที่ยูเวียเอสกับหรือว่าเอซครับนะ้ยูเอสได้ครับตัดตัวไม่ไรงสำหรับเอซีีมีร้อยสามห้าราสส่ครับส่วนซานี่ก็3ามล้านเกาหมืนครับคันนี้ดันได้ใจชื่นชอบนะครับก็ แต่ว่าการทำเอารถขุดมาทำหากินไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องงานงวดนี่แวงกังกันะมาละสองพันต้องหาให้ได้ฝีมือทั้งคู่ครับ รอเป็น FC ฟทั้งคู่ปั๊ม Kawasaki k 3 0ีครับก็เดินขายาบ้าส่วนอาชีพคนขับรถบุตก็ต้องเงินดีนะพี่น้องวันละ5 0า6 0 0 7 0 0 8 0 0หรือว่าเดือนละ2 0 0 0มืนู่นแหละครับนะ2 0 0 0มื0 0 0 0ม0 0ื0มืแล้วแต่ตลาดยังมีไหมก็ยังมีครับนะยังต้องการอยู่ ครับแตงโอ้ตรงนี้มีตาน้ำใหญ่มากครับน้ำออกใสครับใสจริงๆทำน้ำดื่มนี้ได้เลยครับโซนนี้หรือว่าเกิดโรงงานปั้นน้ำเป็นตัวไหมนอ้องทำกแข็งขายได้เพราว่าน้ำไม่ต้องซื้อหรอกวัตถุดิบไม่ต้องซื้อก็เซฟไปเยอะครับ นี่เอาแค่ห้านาทีครับสนใจซานี่ปัจจุบันดูแลโดยแม็กซานี่ครับเป็นแม็กเลนจะทำไเคลีนด้วยครับนะขายรถคุ้มด้วยแม็กซานี่ส่วนเอ็กซถมจีก็ต้องการก็สอบถามได้ครับนะตัวไม่แรงก็มีหลายเจ้าที่จำหน่ายในเมืองไทยครับนะตัวนี้ก็ u ูเ a c p จัดให้ พอวเวลาก่อนพี่น้องจะพักเที่ยงแล้วชบไปบนไปกระชาติจะได้ทรยบนะครับอา,อาชีพอ่าก็ลองดูเอาครับมีหลากหลายอาชีพร้อยพันอาชีพที่จะทําครับเรามีทุนน้อยก็ทําน้อยมีทุนเยอะก็ทําเยอะครับนะฝากกดติดตามนยครับสวัสดีครับ